ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມທຸກຄົນເລີຍ. ຫຼັງຈາກຂ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບມາໄດ້ສອງສາມມື້ແລ້ວ ເພາະວ່າຂ້ອຍປູກມັນທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ມີເວລານະ. ປູກມັນກະປູກຜູ້ດຽວທຸກຄົນ ບ່າວມອນກັບບ່າວທອນເພິ່ນລະຂຶ້ນປ່າທຸກຄົນເລີຍ. ມື້ນີ້ລະຂ້ອຍມານາທຸກຄົນເລີຍ ຂ້ອຍປູກມັນຫາກັນແລ້ວໂຊນໜຶ່ງນະ ຍັງໂຊນໜຶ່ງ ຂ້ອຍໄປປູກຜູ້ດຽວຂ້ອຍນະ. ມື້ນີ້ລະມານາທຸກຄົນ ມາຫາໜໍ່ໄມ້ ມາກັບສາວມີໄຊ ແລ້ວກະບ່າວດອນທຸກຄົນເລີຍ. ມາຫາໜໍ່ໄມ້ກະຫາຢູ່ນານີ້ລະທຸກຄົນເລີຍ. ໄປ ດຽວເປັນຈັ່ງໃດກະໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນທຸກຄົນເລີຍ ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ນະ. ໄປ ແລ້ວກະໄຜກະຍັງທຸກຄົນເລີຍ.
ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມານາ.
ນີ້ນະບ່າວດອນທຸກຄົນ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເປັນບໍ່?
ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາມານາ ມາຂຸດກະປູ
ນະ ໜໍ່ໄມ້ກະຫາໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ບ້ານທຸກຄົນນະ. ດຽວຊິໄປເບິ່ງຮູກົບກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ເຮົາອັດກົບເປັນມື້ນັ້ນນະ ມື້ຝົນຕົກມື້ນັ້ນເຮົາມາ ເຮົາເຫັນກົບໃຫຍ່ໃນນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຈັກຊິຢູ່ຫຼືບໍ່ໄດ໋ ກົບບັກໃຫຍ່ນີ້ທຸກຄົນ ມື້ນັ້ນນະ ຢ້ານແຕ່ມັນອອກແລ້ວນະ. ມັນກໍໄດ້ຫຼາຍມື້ແຕ່ຕັ້ງແຕ່ຝົນຕົກທຸກຄົນ. ໂອ້ ອອກແລ້ວທຸກຄົນເຫັນນະ. ອອກແລ້ວກໍປົງເດ້ ກົບເດ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ເຂົ້າມາມັນງ່ອຍປອດຈະນີ້ແລ້ວປະ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ປະ. ງ່ອຍຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ ມາຄ່ອຍບໍ່ມີເສບ ມັນເຮົາຮູ້ຄ່ອຍລະອ່ານ. ໄປ ດຽວຊິລອງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເບິ່ງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ຈັກຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ເດ້ໜໍ່ໄມ້ກະ. ມາເກືອເປັດເກືອໄກ່ແລ້ວມາຫາໜໍ່ໄມ້ເລີຍທຸກຄົນ. ບໍ່ໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ແຕ່ເຫິງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໄມ້ກະຢ້ານເຂົາເຈົ້າຫາເລື້ອຍໆ ບໍ່ຈັກທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ລະເປັນໜໍ່ ກໍໜໍ່ໄມ້ຫຍ້າຂ້ອຍ. ມັນມີກະອັນໂຕນ້ອຍອັນເລັກມັນທຸກຄົນນະ.
ມີຄົນຕັດ ຢ່າຈ້ຳໄດ້ ອັນສີອັນນີ້ຢ່າຈ້ຳໄດ້ເດີ ຢ່າຈ້ຳເດີ ເພາະວ່າວິໄລບໍ່ຮູ້ຈ້ຳ.
ໂອ້ ກະໂຕດກັນນະ ຍັງນ້ອຍຢູ່ອັນນີ້ ມີແຕ່ກະໂຕດນ້ອຍ
ຢ່າຈ້ຳເດີ ຕົວແດງໆນີ້ນະ ນີ້ ມັນຕັ້ງໄວ້ຊີ້ ຕົວນີ້ນະ ຢ່າຈ້ຳໄດ້ ໄດ້ບໍ່?
ເຫັນເລີຍ ເອົາໄວ້ວະ ຍັງມາເຄີ ເອົາກະໂຕດນ້ອຍນີ້ກ່ອນ ຍອງນີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້.
ນ້ຳ ບ້າ.
ไปบ่
ได้แล้วนึง ไปทุกคนเดี๋ยวสิไปหาเลาะหากอไม้ทุกคนเลยไป
อ๋อนี่บ่มีหลายเนาะ
โอ้หน่อไม้ก็หากอเลิกกับบ่มีทุกคนเลย
ต้นเขาแม่ น้อย
หน่อไม้มันบ่ทันอ้อ
ย่าแล้วน้อง ที่ดูเสือเลย หายว่าขยังนะ
ไปออกไป
ไม่ไฟ
ไปท่าตะลดไป <coughs> ไม้ก็อึดแท้อึดวาทุกคนเลย เห็นขี้ด้าไปเลย
มาเห็นหรือบ้าง
ตัวนี้ก็ยังน้อยอยู่ ผมไปก่อน ไปเอาไปหาทางนอกทุกคนเลย อย่าเข้ามาไม่หกไปนี่อ๋อไหม ไปท่าตะเดินผู้ ไปอ๋อ
มันแน่ไปทางรถถูกใส่ อย่ารถก็
โอ้ทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ทุกคน ตัวนั้น คอยมาพอดีเห็นเลยนะ
ที่โต๊ะเข่า
เบ่คอยสิจับก็ทุกคนเลยมันนี้นะ
ผมเจ้าน้องจีบผมวะ
นี่
บ้า
เก็บ
นะ
เออเก็บเอามาเก็บที่น้ำได้น้ำแท่งตาได้ เดี๋ยว จับบังดู
ตัวไหน
ตัวไหนก็จับออกมาในนี้นะ ยืดตัวทุกคนเลยนะ ไปเดี๋ยวสิหาวันใหม่ก่อนแดดไปอ๋อให้แดดนี่
ไป
<coughs> ผมหาก่อนนี้ต่อทุกคนก่อนสุดท้ายแล้วแบบนี้ มาได้ก่อนนี้ก็ แล้วเลยทุกคนเลย เฮ้ยทุกคน พอชีช้าๆมันก่อนตอนนี้ หาซามันก่อนทุกคนแบบนี้ ฮ้อนทุกคนเลย ไม้ก็ได้ นะ สองสามอันนะ พ่อแกงครับ พ่อจะต้มทุกคนเลยพ่อแกงกับต้มนะ ฮ้อนได้เฮือลังเฮือไหลทุกคนเลย <coughs> โอ้กระโดดหนึ่งจะพูดทุกคน เบิ่งกันนี้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยสิหาหน่อไม้ก็ทุกคนมานี่นะ ทุกคน นะคอยในนี้นะบ่เห็นนะทุกคนนะ ดูพู หน่อไม้มันอยู่ในทุกคนนะ เป็น กระโตดมันแต่ว่ามันขึ้นหนังได้แล้วทุกคนเลยจะเป็นโดงมันแล้วนะ เดี๋ยวค่อยสิซับก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเลยนะซับแล้วนะ ไปหน่อไม้กันทุกคนนะ บ่ได้ใหญ่ไปเลยนะ ข้าวๆตัวกับตัวกินนี่แหละ ไปเดี๋ยวนี้เขาสิอ้อแล้วทุกคนเลย ฮ้อนเท่าไหร่เท่าล่างเท่าไหร่เลย ไป หน่อไม้ก็บ่ได้หลายไปเลยทุกคนนะ หลานเพิ่นจะได้กระปูทุกคนนะ เดี๋ยวสิเพิ่นมาหาขุดกระปูก่อน
บ้ามะขามก็มีบ้า
ขุดครึ่งอยู่บ่เฮ้ย เออมะขามตี
บอกคุ้งนะ
เออทุกคนมะขามนี่เป็นมะขามเจงนะทุกคน
มันกินชมบ้า ปิดเอาไหม มันมีแก้ว
ฮะ
แปลงเล่าเลย
ยังเป็นแบบยังดิบอยู่ทุกคน
ว้าว
นี่
ทำมาเจอต้มแบบว่า น้อยเลย
ฮะ
โอ้ยจะน้อย
นะหน่อไม้กันทุกคน
ลูก
ได้บริลายไปเลยนะ
ว้าวว้าว
เบิ้ง เดี๋ยวสิขุดกระปูก่อนทุกคน มาสิลองขุดกระปูก่อนทุกคนวันนี้นะ
ง่ายเลย
เอาไหมเอาไหม
ร้อนเลย
นอนช่วยเราไปเห็นไหม
คุงแล้วคุงแล้ว คุงแล้วเห็นบ่
เอาไหม นี่
เย้
อ่ะจับไป นี่ ได้แล้วตัวหนึ่งทุกคนเลย เดี๋ยวสิคูดหูใหม่ก่อน รอกันไหมเอาเว้นไหม เอาเว้นไหม ครบได้ไหม
ใช่ก็อย่าง
คูดหูที่สองก่อนทุกคน
เขาจะจับอี บ้าเขาจับเด้อ จะจับอีเขาก็จะจับบ่ เออก็มากินนะ มากินเหมือนกูคนน่ะเนาะ
เช็ดหาหูบ่เห็นแล้ว อย่ามาให้ อย่ามาอย่ามา มาเข้ากันนะ เขาเลิกคือตัวนี้นะ โอ้ตับละ นี่ให้สับนะ หน้าไข่ทั้งหมดนะ ดูมันทั้งหมดนะ ไอ้สองโตแล้วทุกคนเลย คูดีก่อนนะหูนะฮัน
ไปเว้นนะ ไปไหม
เออพอขุดจีรอมึงก่อน เบิ่งก่อนทุกคนเลยเบิ่งจีรอนะจะมันใหญ่หรือบ่นะ
มันง่ายเลยได้ ได้บอกว่าเฮ้ยบ้านี่ ฮะ
เอาให้เอาให้เอาไหม
เอาดิหูยัง เมื่อกี้หรอ นี่ ลูกกระปู บอกเลยเขาเห็นไว้
โอ้เลิกดิจีรอยามนี่ มาเลย
จับกระปูเล่นก็ วู้คุกเร็ว
คุงเลยดอนนะเฮ้ยจีรอนดอน ทุกคนตัวใหญ่เติมเลย ไป เอาหาขุดกระปูต่อเห็นมั้ย
เอาเห็นบ่
เห็นหูกระปูเลย คน
บ่กล้าจับบ่
กระปูเขาก็ได้หลายตัวเติมเลยมันครบเขาได้ กระปูก็ได้3-4ตัวทุกคนเลย เฮ็ด
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้สิขึ้นไปหาเกือเป็ดเกือไก่ก็ทุกคน ไป เขาคุดคนคุดถกชาวบ้านยังยากละ นะ แม่เพิ่นว่าพ่อแก่งคนเลยค่อยไปหาจะนั่งมันค่อยไปหาจะนั่งก่อน
อาจจะนั่งมาสิ กระปูก็
ตัวใหญ่ได้ก็สองอันแล้วนี่
จะนั่งก็อยู่พี่เลย
อืม
ไปเดี๋ยวสิลงไปหาจะนั่งเฮิรนง่ายทุกคนเลย หาเยี่ยมมึงหน่อไม้อยู่เฮิรน ง่ายก็ทุกคนลงมาหาจะนั่งพอดีมาหาเยี่ยมมึงหน่อไม้นี่ก่อนนะ เก้ยบางทีพอได้ตื่มกันทุกคน เห็นโดงนังกระปุกโย่ หวานเจี๊ยบทุกคน ไปบ่มีเดี๋ยวนี้ทุกคนเลย เฮ้ย เห็นแล้วทุกคนนะ มาคอยสิสาบก่อนทุกคนเลย เห็นอันนึงนะ สาบก่อน ได้สองอันทุกคนเลยเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนนั้นก่อน แล้วจังหาน่าจะนั่งนะหลายที่จะนั่งทุกคนเลย หาเบิ่งหน่อไม้ก่อน นี่เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องตัวนี้ หาเบิ่งหน่อไม้ก่อนทุกคน บ่มีหน่อไม้ซ้ำทุกคน หาจะนั่งก่อนนะ ใช่แล้วจะนั่ง นั่งบ่หลายก็ได้ทุกคนหน่อไม้บ่หลายนะ ไม่ได้เติบเลย จะนั่งเขาก็พอแล้วทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้เขาก็สิขึ้นก่อนนะไป ขึ้นก่อนวันนี้ทุกคนเลยพอแล้ว มาฮอดแล้วแม่เพิ่น ฟานแล้วเลยทุกคนเลย นะ
หลายเติบ
หลายเติบเลยทุกคนเลยบอกค่อยว่าพ่อแกงค่อยบ่หาจะนั่งมาซ้ำมาเพิ่น แม่เพิ่นจักพ่อแกงอยู่เด้อ นะอันนี้เราเป็นผักคะทุกคนผักเน่านะ บ้านเพิ่นผักเน่าทุกคนตัวนี้นะ อีนายเพิ่นเอาเฮ้อ เฮ้อบ่ม่อนบ่ทอนเพิ่นมาตะดานก็หนึ่งเอ็ดกินนะ นี่เราจะนั่งทุกคนนะจะนั่งกับมะม่วงมะม่วงอีนายคือแม่ไปดังไฟก็ทุกคนเลย
สิ
เสื้อแกงทุกคนเลย เยอะเข้าตอนนี้ พอกะคือมีเขาอย่างนี้ หลายเติบทุกคนนะ เขิงหม้อเพื่อกันเสื้อน้ำแล้วก็ ปรุงแล้วนะทุกคนเลย นี่ เดี๋ยวทาหม้อฟดพอละทุกคนทาชื่อข้าวเบือพอละแบบนี้นะ ไฟกำลังลุก นี่ ทาหม้อฟดพอละทุกคนไป พอซื้อข้าวเบือแล้วแบบนี้ทุกคน หอยเลยก็สองหน่อยนะ ใช่ไหม ซื้อข้าวเบือแล้วตั้งสีแล้วทุกคนเลย ทอดซะแล้วนะ จะมาซื้อผักซื้อย่างทุกคนซื้อผักซื้อมีเนี่ย นะ มาขั้นตอนปรุงแล้วทุกคน
เอาก็บาดหูมัน
มือไปได้ปะ
ได้เบิ่งเบิ่งนึงได้
ไปเอาลงเอาจับไปได้เบิ่งนี่ เด้อ
เป็นตาแซ่บอยู่นะ
แซ่บไปทุกคนนะ อีส้มมะขามทุกคนเลย อีส้มมะขามก็ค่อยน้ำค่อยทุกคนเลย มะขามจริงนะ แบบเครื่องแป้งหวานๆนะคนแป้งได้2-3 มือแล้ว ขึ้นว่านนี่มัน2-3 มือ น้ำตาลมันเปื่อยมันแซ่บทุกคนเลยกินกับมะขามนี่นะ เพิ่นมันมักกินน้อยมันทุกคนเลยมันฟาดนะ คำสุดท้ายมะขามก็มาสองฝักนะ นี่บ่ถึง นี่ ไปเดี๋ยวแกงเดี๋ยวตักหน่อไม้ก็ทุกคนวันนี้นะ ตักแกงหน่อไม้ก็ทุกคน หอยกระซองโน่นทุกคนนะ พอมันไปให้ทุกคนเลยมาทอดมะม่อนท่านได้เข้ามาแต่ป้านะ พอ นี่ แกงหน่อไม้กันแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวซีลงกินแล้วมันนี้นะไป ลงกินตารางนะอยู่เฮิรนบใบทุกคนเลยมันฮ้อน ไปเดี๋ยวลงกินอยู่ตารางทุกคนมันนี้สีโจมลงไปแล้วก็ เอาติข้าวลงก่อนนะไป
เพื่อนนี้นะแม่
มาทุกคน
ก่อน
มึงเดินปะ
ข้าวนี่อุ่นข้าวเย็นไหมนะ
ครับเพิ่
ข้าวเจ้านี่ข้าวอุ่นข้าวเย็นมั้ง
อืม บ่ข้าวเย็นมันหลายเด้
จืด
ข้าวอันนี้
เอาเว้นซะก่อนบ่ต้องดิ้น
เมื่อก่อนเป็น
เอามาแล้วคน
ข้าวยามนี้มันก็เป็นอย่างนี้อะเนาะ
เราบอก
มันจะหมดอย่างเดียว
ก้นกับปูน่า
แต่ทำไมก็ป้นกับปูน่าทุกคนมาเลย
มีกินบ่นาห่อชม มีทำไหม ไม่ความ
ลามาคือน้ำไม่ได้เย็นกิน
เอาไปเถอะแม่
แม่ อย่าหวังแค่อีแม่
มีกินบ่ มัน
ข้าวสามัคคีงานเท่าได้แล้วก็สาวค่ำเพื่อนได้ทุกคนเลย
มาเด้อมาเด้อ
สาวค่ำมากินแกงหน่อไม้น้ำ
แกงรู้ไหม
มาเลยชื่นเชียบ
มาเด้อเซิร์นแซ่บ
มึงลาบ่ชื่นเชียบ
ผู้เจ้าโซนเขาผู้เจ้าหานเองเนาะโซนเองหานเองเลย
ไม่มึงลา ชื่นเชียบ
เดี๋ยวมียามา
ผ้ากินมาได้
ส้มเพิ่นเฮ้ย
มาเยอะจัง
ชมโง่บักนวล ก็เล่นเอามาเฮ้ยเช้านี้จะหมอนมีเห็นมาเลย
ยันมาส้มมัน
มีกินบ่ชมนะ
ยันมาส้ม
ไม่ได้มีสีแดงไปเลย ปิงบ่
มันสุกแล้ว
มกเอา เล่นนั่นไข่หมดมาละยังโต๊ะก็มันพอละพอดี
มันสุกแล้ว
ไปมกเผา ว่าเบิ่งได้กินก็
มันจักจืดยังจืดอยู่บ่เผ็ด
เพื่อจะประทาน
เออเผ็ดนะ
แม่ โตเอาน้ำใช่ไหม
ไปกับไปส่งคนเนาะ ไปจึง
ได้ละ
ที่นั่งก็ไปจะตั้งตีนเด็ก ไปเลยสโลโซ่มันเทศอะไรเทศเบะมันผ่านไหลปะเอาคู่
ได้ละ
มันเยอะแล้วรู้ใช่
ได้แล้วบ่ มันมีได้บ้างฮะนะก็เฮาไปข้ามบ้งกันนะเลย
จะได้แหลนแล้วก็ตั้งแหลนเท่าไหร่
แม่เป็นโทรมาที่แล้วเนาะ
เหรียญในจังไม่ได้เมื่อหำ
เป็นหับไม่ได้
ก็เมื่อค่ำไปชับป่านะฮะแล้ว
นี่แม่
เบิ่งแม่พุ่ม
ยอดพัตตามินงามเลยยอดมีแต่ยอดงามเบี้ยยอด
แล้วพ่อโทรมาแม่
แม่โทรมา
ชับป่าแล้วบ่เงาหายไอ้ ทุกเครื่องเคียงคนนุ่งช้อนตะเก้านะ
นะแล้วแม่มันโทรมาแม่จะได้เงินบ่
ชนกับเปาะ เอาหำมันเอาหำมัน แลนมากกว่าโอมทรงของพวกของมันแลนทำมาเป็นบ้านเจอแดนนี่
น้อยนะพบเขาในโฮมชิเลยหน่อย
เอาไปหากินมาเฮ้อ
ขั้นเมืองเขาบอกคือโซดาขั้นเมืองง่ายนั้นเขาหาขั้นเมืองเขานะหาก็ได้เขาดูเมืองสองปี
อืม
เป็นหรือว่า
ไปพบในโฮมอยู่ขั้นเมืองนั่นนะขั้นเมืองเขา แม่โซดานะขั้นเมืองใหญ่ๆนั่นเลยสูงๆนั้นโฮมอันนี้
โฮมมาเลย
ป้าโฮมนี่ป้าโฮมแม่เขาโอนดีนะ
ป้าโฮม แม่เขาเอ้ยเกิดเอ้ยนี่ยาเขานั่นแหละ
แม่ละชอบ
ยาเท่านะ
เป็นเส้นเขาก็
หรือว่า
เขาอยู่พบในโฮมเจ้าอย่างว่า
บ่ได้ ป้าโฮมแม่เขาโอนดีนี่
เออ เรามาแต่ไฮดงแล้ว ทำโป่งแล้วก็
ประตู ไปโฮมอะไรนะวะแม่เป้า
อืม
แม่มัน
ผมนี่นะ
นี่ไปเอาไอ้แม่ป้าหุ่มนะ
แต่บ้านบ่เม็ดเท่านั้นแหละเอามาน้อยแท้
อยู่เย็นอยู่
เขาหุงแล้วผัดเป๊ะแท้
ข้าวต้มกาแฟอะไร
เอาว่ามันหมดแล้วกูทอดเอาเยอะอีทอดจะหมดแล้ว
ตั้งไหลอะไรใด
เอาจึงก็รอก่อนจึงก่อน
เขาต้มเหลวเข้า
อืม
ก็จะไปกินอย่างนี้
เอาตามมาเอาเลย
เป็นน้ำ
กินข้าวกินน้ำแล้วนะเฮาก็สิได้ขอตัวฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลยไปหาหน่อไม้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนก็ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามและก็รับชม
มาก็
แต่ต้นจนจบทุกคนเลยสบายดี